ยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องครับสำหรับดราม่าที่เกิดขึ้นกับเชฟกระทะฮ้างอินฟลูเอนเซอร์สายทำอาหารชื่อดัง หลังเจ้าตัวออกอาการยั้วหนักที่ไปผ่อนมือถือชื่อดังแต่ผ่อนไม่ได้เพราะติดเครดิตบูโรย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับมีการโพสต์คลิปเรียวครับเผยเห็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่หลายคนรู้จักก็คือเชฟกระทะฮ้าง เจ้าของช่องทำอาหารชื่อดัง ซึ่งเคยตกเป็นข่าววิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นเรื่องของการจ่ายภาษีขณะกำลังระบายความรู้สึกอัดอั้นตันใจ หลังจากเดินทางไปซื้อโทรศัพท์มือถือ Android ชื่อยี่ห้อดัง แต่กลับไม่สามารถผ่อนชำระได้เนื่องจากติดเครดิตบูโรในคลิปดังกล่าวครับ อินฟลูเอนเซอร์คนดังกล่าวได้มีการฝากข้อความไปถึงผู้บริหารบริษัทมือถือ โดยระบุว่าตนเองเป็นผู้ใช้งานโทรศัพท์ของค่ายนี้มาโดยตลอด แต่เมื่อต้องการผ่อนโทรศัพท์เครื่องใหม่กลับถูกปฏิเสธ เพราะปัญหาเครดิตบูโร พร้อมแสดงความไม่พอใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นั่นนะครับ เพราะว่ามันเช็คเลยมันบ่ผ่าน เครดิตผมไม่ผ่านเขาบอกว่าผมติดบูโรเขาไม่ติดอะไรครับ ฝากถึงผู้บริหารซัมซุงนะครับ ผมผมใช้มือถือของท่านนะครับตั้งแต่ตลอดการที่มีมือถือมือถือของซัมซุงผมใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดแต่วันนี้ผมจะมาผ่อนของซัมซุง ของท่านครับแต่ว่าผมติดเครดิตบูโร ฝากไปถึงผู้บริหารซัมซุงของประเทศไทยนะครับ
และจากเหตุการณ์นี้เองครับทำให้คลิปวิดีโอดังกล่าวกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว พร้อมเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง โดยชาวเน็ตจำนวนมากต่างแสดงความเห็นและก็สงสัยและก็ตั้งคำถามว่าการติดเครดิตบูโรนั้นเป็นความรับผิดชอบของบริษัทผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือจริงหรือขณะเดียวกันครับผู้ใช้งานในโลกออนไลน์ก็มีการเข้ามาให้ข้อมูลและก็อธิบายว่าโดยทั่วไปเนี่ยการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อหรือการผ่อนชำระสินค้าต่างๆนั้นมันเป็นกระบวนการของสถาบันการเงินซึ่งมีการตรวจสอบประวัติการชำระหนี้ของผู้บริโภคจากข้อมูลเครดิตบูโรหากพบว่ามีประวัติการผิดชำระหนี้หรือมีหนี้ค้างชำระก็อาจส่งผลให้การขอสินเชื่อหรือการผ่อนชำระไม่ได้รับการอนุมัติซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับบริษัทผู้ขายสินค้าเช่นบริษัทโทรศัพท์มือถือหรือบริษัทรถยนต์ทั้งนี้ผู้ประสบปัญหาติดเครดิตบูโรควรตรวจสอบการรายงานเครดิตของตนเองกับทางบริษัทข้อมูลเครดิตบูโรแห่งชาติจำกัดหรือว่าเครดิตบูโรเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลหากพบข้อมูลที่ไม่ถูกต้องสามารถยื่นเรื่องขอแก้ไขได้หรือหากพบว่ามีหนี้สินค้างชำระจริงก็ควรดำเนินการชำระหนี้ให้มันเรียบร้อยเพื่อปรับปรุงประวัติเครดิตของตัวเองอย่างไรก็ตามครับภายหลังกลายเป็นประเด็นดราม่าก็มีผู้คนมากมายเลยทีเดียวเข้ามาแสดงความเห็นครับไม่ว่าจะเป็นโง่ก็ควรเงียบนะดังจากเรื่องทำอาหารแบบบ้านๆแกคิดว่าตอนนี้แกเป็นซุปตาระดับเดียวกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วหรือเปล่าเลยกล้าปากเก่งปากดีแบบโชว์โง่อะไรแบบนี้บ่อยๆทำนิสัยแบบนี้เรื่อยๆเชื่อเหอะเดี๋ยวก็ดับเลิกติดตามแล้วค่ะมีเงินแล้วนิสัยเปลี่ยนดูลักษณะจากการพูดรู้เลยเป็นคนแบบไหน ขนาดเบลอหน้าไว้ยังรู้เลยว่าใคร ตลกตั้งแต่เรื่องภาษีละ แล้วแฟนคลับที่เป็นอีพวกแก่ๆก็อวยกันแบบไม่ลืมหูลืมตาว่าไปรังแกคนจนเรียกเก็บภาษี ฉันตลกมาก เอ้าลงรายได้เป็นแสน เอ้า ลงรายได้เป็นล้านจะผ่อนทำไมพ่อใหญ่ โถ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  นี่สภาพคนเคยเป็นเชฟเดือนละ แปดหมื่นหรอ ตัวมึงรู้ดีว่าไปค้างค่าอะไรจนทำให้เครดิตเสีย ยังจะโทษนู่นนี่ หรือจะเป็นอีกคอมเมนต์บอกว่าหลายเรื่องและเชฟคนนี้ จนผมคิดว่าที่มันเคยบอกว่าทำงานกรุงเทพแล้ววุ่นวายสังคมไม่ดีเพื่อนไม่ดีหัวหน้าไม่ดีงั้นงี้ มันเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆ หรือมันเป็นที่ตัวมันเองกันแน่ ที่ปัญหาเยอะปรับตัวไม่ได้เอง ทำไมคนอื่นอยู่ได้ แต่แกอยู่ไม่ได้ก็น่าคิด พอมาอยู่ในโลกออนไลน์คิดว่าจะดีสินะ บอกเลย สังคมออนไลน์นี่แหละ แม่ม toxic กว่ากรุงเทพของคุณเป็นสิบเท่า ถ้ายังคงพูดอะไรตามใจปากแบบตอนยังไม่ดัง ไม่นานก็คงดับ และจากดราม่าที่เกิดขึ้นครับ ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวออกมาจากเชฟกระทะฮ้างครับ มีการปล่อยคลิปถึงมือถือเครื่องใหม่ที่เพิ่งไปซื้อมาเนี่ยแหละครับ ที่มันเป็นดราม่าเนี่ย ออกแนวแบบตอบโจทย์ชมโน่นนี่นั่น จนหลายคนบอกว่านี่เป็นคลิปแก้เขินของเชฟกระทะฮ้างหรือไม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับล่าสุดครับเชฟกระทะฮ้างครับได้มือถือเครื่องใหม่มาแล้วครับ เป็นของซัมซุงนะครับซัมซุง ใช้งานง่ายครับ ตอบโจทย์ที่สำคัญราคาไม่แพงครับ ขอบคุณซัมซุงนะครับ ที่มีสินค้าดีๆให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้กันนะครับ เครื่องนี้ก็ราคาไม่แพงครับประมาณ หกพัน กว่าบาท เป็นรุ่นไหนก็ไม่ทราบครับรู้แต่ว่าเป็นของซัมซุงนะครับ ซัมซุงผมเคยใช้มา หลายปีแล้วครับสิบกว่าปีแล้วครับของซัมซุงใช้โทรศัพท์มือถือของซัมซุงมาตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ มือถือดีๆครับจากซัมซุงครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งภายหลังการโพสต์ครับก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความเห็นมากมายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นถ้า หกพัน กว่าบาทจะผ่อนทำไม รายได้จากคลิปเยอะมาก ฟังแล้วมันขัดแย้งกันอะแต่คิดว่าแกคงดราม่าไปงั้นแหละ ฉลาดนะ แต่ถ้าแนวนี้บ่อยๆ อีกสักพักดับ เวลาไปซื้อก็พกสมองไปด้วยนะลุง อย่าไปหาแสงมากนะ แรกๆก็รอดูคลิปทำกับข้าวบรรยากาศอบอุ่นดูแล้วพอหายคิดถึงบ้าน มีประโยชน์ให้ความรู้ แต่หลังๆมากูต้องมาเจออะไรวะเนี่ย ด่าคนดราม่าเอาน้ำปลาร้าใส่ทุกเมนู ผัดซีอิ๊วใส่น้ำปลาร้างี้ กูหัวจะปวด ลุงเคยเป็นเชฟจริงป้าถามจริง รู้จะเอาใจสปอนเซอร์ แต่บางเมนูน้ำปลาร้ามันไม่ได้เข้ากันเลยไง แถมหลังๆ ลงแต่คลิปอะไรก็ไม่รู้ และก็มีคอมเมนต์ที่บอกว่าตอนหาเงินได้เท่ากับอวด ตอนโดนภาษีโวยวายงองแง ติดหนี้เครดิตบูโร โง่ไม่ใช่หนี้ แล้วบอกคอนเทนต์น่าสมเพชจัดๆหลอกได้แค่ติ่งที่สมองเท่าๆคนทำคลิปนั่นแหละ นอกเหนือจากดราม่าล่าสุดที่มันเพิ่งเกิดขึ้นกับดราม่ามือถือที่เชฟออกมาเคลื่อนไหวครับ ดราม่าก่อนหน้านี้ แกก็ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดเช่นกัน นั่นก็คือเรื่องของภาษี โดยวันนี้เชฟออกมาโพสต์ภาพ เหมือนว่าเป็นการไปจ่ายภาษี แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นภาษีอะไร พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่ามาทำหน้าที่พลเมืองที่ดีครับ ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าดีแล้ว เพราะในวันที่คุณลำบาก ภาษีคนอื่นก็ช่วยคุณ คุณลองไปคิดไปศึกษาดีๆก่อน จะตีโพยตีพาย แล้วจะเข้าใจว่าทำไมต้องเสียภาษี ขณะเดียวกันก็มีหลายคนบอกได้ว่าให้เชฟไปเคลียร์เครดิตบูโรด้วย